โอเคอ่ารีบรีบออกไป
สวัสดีกันด้วยนะครับผมนี่ผมเอ็กซ์ตีนะครับ
ตรงนี้มีสแกน
ก็นี้นะครับอยู่กันมาในคลาสมินิเกมนะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ
หายแล้ว
เป็นพี่เต้เอ็กเซนนะครับนี่
หายแล้ว
โคไทย
โอเคอ๋อมันจะมีเวลาก่อนที่จะ reset นะฮะ
ไม่ใช่ฮะแม่งตัวปลอมนะ
ไม่เอ้ยอาโหลดต่อโหลดต่อ
โอเคครับวันนี้เราจะมาเล่นมา
นะครับผม
เล่นมินิเกมสกายวอลนะครับ
โอเคเรารีบออกไปจากระยะแป๊บนึงเรารีบออกไปจากระยะแป๊บนึง
สกายแค สไอ้เหี้ยกดไม่ติดโอ้ย
escape นี่คือ
โอเคครับ
เดี๋ยวนะคือตกลงนี่คือกูต้องอยู่ในระยะหรือยังไงเนี่ย
มินิเอ้ย ไม่ใช่ จะพูดอะไรวะ
นะแป๊บนึง
เออคือมาคาภาคของผมนะมันสามารถ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคพลาดแล้วพลาดแล้วผมพลาดเอง
เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะภาคอื่น
เออเออเออ ก็คืองงมันขึ้นบอกอะไรสองอย่างพร้อมกันนะฮะคือถูกป่ะด้านล่างมันบอกให้ escape เว้ย
บางทีอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ก็ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ของภาคผมนะครับ
คือและส่วนด้านบนเนี่ยมันบอกให้อยู่ในระยะก็เลยงงนะครับผม
มันเปลี่ยนได้นะครับ โอเคเราเกิดตรงนี้นะครับ
คือตะเกียเล่นถูกแล้วนะครับผมตะเกียถูกแล้ว
นี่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 ถือว่าไม่ไกลไม่ใกล้
ถูกแล้ว
ไม่ใกล้ไม่ไกลจากใจเธอ
มากลับไปอยู่ อยู่ในระยะเหมือนเดิม
เพียงเธอหันมาใจก็สุขใจ ลองดูว่า อู้นะครับ
โอเคประกาศระยะกลับไปครับทุกอย่างมันจะได้ง่ายๆนะ
อ่านะครับ ไปเริ่มเกมครับ
แค่นั้นแหละ
ปึ๊บออกไปครับ
มันจะได้ง่ายๆนะครับ
โอเค
โหการหยุดหุ่นนี้มันมีระยะเวลาด้วยฮะนะครับเป็นการหยุดหยุดหุ่นอะไร
โอเคนี่เลย เราต้องเอาของก่อนอู้ เออให้ดีอย่างนี้ทุกรอบดีวะ
อ๋อโอเคคือไอ้ escape เนี่ยน่าจะเป็นระดับดาวมากกว่านะ
เอ้ย โอเคครับ
นะครับผมที่ขึ้นอยู่ว่าเราจะโดนสงสัยเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
ของผมมันไม่ดีอย่างนี้ทุกรอบนะ ต้องเข้าใจนะ
แต่ก็ไม่ได้ worry อะไรอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้ worry อะไรอยู่แล้ว นะฮะ ปิดหุ่นต่อ
โอเครู้สึกจะมี
มันเดินทีแล้วก็ปิดที
ประมาณสองด้าน
เดินทีแล้วก็ปิดทีครับนะฮะอ่ะให้โหลดข้อมูลเร็วๆแล้วกันนะครับผมเอ้ยเสียเวลาจริงๆ
นะครับ โอเค โอเคครับ ถ้าเสียงรบกวนขออภัยนะครับ
ความจริงอ่ะตะเกียจะไม่มีอะไรผิดพลาดเลยเว้ยเราเล่น stealth ได้แล้ว
เกมพ่อหมึกเล่นไป part เดียวเอง
อุ้ยเกือบแล้วตะกี้นะฮะ
เดี๋ยวผมขอพัก
ตะกี้คืออะไรคนเหรอ
ก่อน พักการบังคับก่อน
ชิบหายแล้ว แม่งยิงว่าวเว้ย
นี่เลย ผมกำลังฝึกการบังคับเกมพ่อหมึกอยู่
โอ้โห มึงจะยิงอะไรแม่นขนาดนั้น
โอเคครับ
โอ้โห
เอาชุดพวกนี้ออกไปนะครับ
ไอ้ศัตรูก็ยิงแม่นเหลือเกินกูก็ยิงเฮี้ยเฮี้ย จากใจเลยฮะ
โอเค
ศัตรูแม่งยิงแม่นเว้ย
นี่ครับ
แล้วผมยิงเฮี้ยมากจากใจเลย
โอเคครับก่อนนะครับ
โอเคมาปิดต่อครับ
เอาครับนี้ก่อน
เคลียร์ชั้นล่างหมดเลยแล้วกันนะ
ให้มันเป็นไม้ไม้
ตรงนี้มีอีกคนหนึ่งนะครับ
เปลี่ยนไม้ก่อนนะ
ตรงนี้มีเครื่องนะ
ใช้ไม้ได้เยอะๆนะ
อ่าเดี๋ยวด้าน
แม่งโคตรเกลียดในมินิเกมนี้ผมบอกเลย
ไอ้กาดด้านล่างมันจะเดินมาดูผมมั่นใจเว้ย
มันก็ถือว่ามันไม่เกลียดมากเท่าไหร่
เนี่ยเดี๋ยวมันจะเดินออกมาครับ
หลอกนะครับ
มันเริ่มสงสัยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ หลอกนะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ คุณเข้าใจนะ
บอกนะเขาเห็นศพไม่นี่
ตรงนี้ไม่ไกลไม่ไกล
เขาไม่ได้เห็นศพนะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอเคมา ปิดเครื่องต่อครับปิดเครื่อง
โอเคครับ คือเหมือนตัวข้างบน
นะนะครับมีบ้านนี้
นี้เขาจะโดดมาทางผมนะครับ
ความจริงเราเล่น stealth ได้เลยนะเนี่ย
แล้วก็ตกนะครับโอ้ประมาณนั้น
ถ้าไม่จุดอะไม่ไม่ติดว่าเราพลาดอะไรหลายอย่างมากเกินไป
ประมาณนั้นเลย
นะฮะ เนี่ยเนี่ยอ๋อนึกว่าจะมีคนเดินออกมาด้านล่างนะ
โอเค
มันก็มีแค่เนี้ย อึ้งดิเฮ้ยมีคนตายตรงนี้
หลังมึงหลังมึงอ่ะ บอกเลยหลังมึงอ่ะ
ปิดเครื่องต่อครับ
โอเคโอเคตีกันดิ ตีกันดิเอาให้ตายข้างดิ
งงงงประชาประชาชนงงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยมึงตีมึงตีมันตาย
อ่า
ไปก็ตายมึงแล้วโอ้ย คือใครชนะวะ เออ เจ้าว่าเจ้า โอ้โหโคตรจบเลย <laughs> ประมาณอะไรต่อมินิเกมต่อไปกันเลยดีกว่า
โอเค
โอเค
เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า
ต่อ
แปดสิบ
นี่ผมอัดต่อจากอันนี้เลยนะ มินิเกมผมอัดต่อจาก พ่อหมึกเลยนะ พ่อหมึกกำลังอัปโหลดนะตอนนี้นะครับ ต้องทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับ ภาพมันอาจจะดูแหลกๆแล้วผมขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ คือผมต้องไปปรับใหม่นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ปรับนะครับ โอเค ถามว่าเกมพ่อหมึกไม่ตัดต่อเลยเหรอผมไม่ตัดต่อนะครับ
หนึ่งร้อยหนี
เกมพ่อหมึกผมไม่ตัดต่อ นะครับ ถามว่าทำไมไม่ตัดต่อกูขี้เกียจเลย เอ้ยตกตก รอด รอดไปรอดไปเจ้า โอเค โอเค โอเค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  โอ้ยเยียวยาชีวิตได้ละ ตรงนี้ไม่ไกล ไม่ไกล เออคือรองเท้าเราใส่รองเท้าอะไรอยู่ไม่รู้ ผมว่าใช้ขวานนะ ว่าผมว่าปลอดภัย ผมว่าประมาณนั้นเลย โอเค โอเคครับมันมีแค่สองกล่องเองเหรอ ฮะ อ๋อเหรอ มีแค่สองกล่องเองเลย ผมว่าน่าจะเป็น ผมว่าน่าจะสองกล่องนะครับ อันนั่นแหละตามนั้นนะ สองกล่องก็สองกล่อง อยากเจออีกกล่องตอนหลังกัน แล้วบล็อกผมจะต่อถึงได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ใครสร้างกินนะ ไม่คิดเลยเหรอ ฮะ ฮะ What the fuck? Fucking man.
โอเคครับเราต้องใช้สมาธิกันต่อ เอ้ยจะต่อถึงได้ไงเนี่ย เอ้ย เอ้ยขอผิดแม่งเลยว้าว อ๋อเคียบอกหมดนั่นแหละชิบหายไปบอส โอเคครับมินิเกมนี้ก็ ร่วมก่อนละกันบ๊ายบาย ลาก่อนนะกูดแมน ไอ้เชี่ย โอเคครับเรามาตามล่าหาคนกันก่อน โอ้มันอยู่นี่กันเอง คือตรงนี้ตรงไหน เออเออ ว่าเตอร์ฟ้า ผมรู้สึกผมนี่ผมอยู่นี่เลย นี่อยู่นี่ชัวร์ ผมอยู่นี่เว้ย และอันเนี้ยอยู่นี่ เออ ผมต่อไปไงผมก็ไม่ถึงดี ออกครับออก โอเคครับ เปลี่ยนมินิเกมไหมล่ะเอาไหมล่ะ เปลี่ยนอะไรเรื่อยๆนะ เออ มินิเกมนี้อ๋อไม่เอาไม่เล่นนะ พอแล้วกัน โอเคครับ เบสบอล ไหนไหนไหนดูสิ ยังมองเล่นในห้องไหม โอเคครับเข้ามาปุ๊บได้ปั๊บเลย ก็ถือเป็นอะไรที่หน้าตาดี โอเค เพื่อนไปไหนล่ะ นะครับ เราอยู่สีเหลือง เหลืองขี้เลย อะไรทีเดียว อ่ะสกายวอลเบสเบสบอลไม่ใช่ละ ผมไม่ได้นะแป๊บเดียวผมบอกเลย แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวทีมเราแพ้นะ เพราะผมจะไม่เป็นคนผมไม่เป็นคนบิดเตียง ผมเป็นประเภทฟาบิดครับ ฮ่า ไม่ใช่ฟาบิดธรรมดาด้วย ผมนี่โคตรบิด ขอเลขหน่อย อืมอืมอย่างนี้แล้วกัน อืม ขอก้อนขอก้อนขอก้อนหนึ่ง ต้องการอะตอนนี้ต้องการ โอ้ต้องการเอ้ยเพื่อนขอชุดก่อนหน่อยดิ ต่อต่อต่อบล็อกอ่ะต่อต่อให้เพื่อนต่อนะครับ โอเคเราจะให้เพื่อนต่อบล็อกนะ ส่วนเรามาคราฟของกันดีกว่า ผมบอกใช่ไหมผมจะไม่คุมเตียง ใช่ไหมผมบอกใช่ไหม ใครบอกว่าสั่น กูไม่คุมเตียง ผมคุมอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง โอเคมินิเกมนี้อาจจะจบยากนิดหน่อยนะ ว่ามันน่าจะทำอะไร ทีมผมไม่ได้เลยนะ ประมาณนั้นเลย ยังไม่มีแขกรับเชิญมาเล่นด้วยเลยนี่ อยากมีคนเล่นด้วยจุงไป ใครอยากเล่นกับผมนะครับ นะครับ รหัสเฮ้ย ชื่อเฟซใต้ล่างคลิปนี้ครับจัดไป เล่นกับผมนะครับ ใส่อันนี้ไว้นะครับ อะไรวะชื่อเฟซตัวเองไว้นะครับ ถ้าอยากเล่นกับผมประมาณนั้น อยู่นะ นะประมาณนั้นนะ ใส่ไว้ ผมอาจจะเอาไป นั่งอ่านเล่นก็ได้ อาจจะอ่านเล่นมา โอ้ เราต้องอุดแล้วว่า เฮ้ย เพื่อนเพื่อนกูตายเพื่อนกูตาย อยู่เนาะ What the fuck เพื่อนผมตายครับ แล้วแล้ว เพื่อ เพื่อนกูตายได้ไง ฆ่าเพื่อนกูนะมันต้องรับผิดชอบ โอเค รู้สึกว่าทองมันเกิด ไม่หมดหรอวะ อือหือ ผมเพศผมชอบประมาทนะ ต้องเข้าใจผมนิดหนึ่ง ประเภทที่ประมาทง่าย ง่ายมาก เออแล้วทำไมทองนี้ไม่เกิดเออ เออผมคิดอยู่ โอเคครับเราจะเข้ามุมมืดกัน รอทองเกิดนะ โอเค เพื่อนเรามาแล้วนะครับเราต้องการทองอีกก้อนเดียวนะครับ โอเคโอเคโอเคทองเกิดแล้วไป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 เก็บเก็บเก็บ โอเคครับเก็บครับ เก็บครับเก็บครับ รอเหี้ยเหรอครับเก็บดิไอ้ มันแหลกอีกแล้วเนี่ย มีท่าทีน่าจะหลุดนะ โอ้ย ติดใจแมงมุมอะ you know oh no my goodness เทียงเราโดนแล้วครับ บอกแล้ว นี่ไง ผมไม่อยู่คุมฐานไหม ไม่ชอบอย่างเงี้ย อืมเป็นผู้หญิงเป็นสาวเป็นนาง หาผู้ชายถูกใจไม่มีเลยเหรอ เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันว่าพบ ผู้ชายยอดยอดยอดงาม พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี โอเค ไอ้เหี้ย นะจบง่ายได้ ก็เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าดีกว่า นะครับสำหรับ part นี้ครับ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะรักทุกคนนะจ๊ะ